ต้องบอกอาจารย์แอ๊ดพาหนูมาที่บ้านพามาดูอะไรอะคะ
ใช่ โอ้ยอาจารย์จะพาหนูกุ๊กมาดูการปลูกมะนาวในกระถางสินี่ไง
เลยอะค่ะ
ลูกเบลเลอร์เลย
สวยมากเลยค่ะอาจารย์เอ๊ะแต่ปกติเขาไม่ได้ปลูกกันแบบในกระถางนี่อยู่แล้วเหรอคะ
ครับ ครับเขาปลูกในดินส่วนมาก แล้วเขาปลูกในวงบ่อซีเมนต์
โอ้โหแต่ว่านี่มะนาวหน้าแล้งเนี่ยนะคะอาจารย์ขนาดชาวสวนเขายังปลูกให้มันแบบ ลูกใหญ่ลูกโตไม่ได้เลยแล้วคุณจะไปปลูกได้เหรอคะ
เอามันมีเทคนิคและวิธีการในการทำให้มะนาวออกนอกฤดูโดยเฉพาะฤดูแล้ง
อาจารย์คะแล้วเราปลูกในกระถางเนี่ยได้แต่มะนาวแบบนี้เหรอคะ
ได้ทุกพันธุ์แต่พันธุ์ที่เราปลูกเนี่ยและตลาดนิยมเนี่ยก็คือแป้นทวายซึ่งเขามีลูกแป้น นะครับผิวจะเรียบ
ค่ะ
และออกลูกตลอดปี
ทีนี้กุ๊กอยากรู้ว่าถ้าเผื่อกุ๊กจะปลูกเองเลี้ยงไว้ข้างครัวเลยอะค่ะทำยากไหมปลูกยาก
โอ้ทำง่ายมากเดี๋ยวเราจะมีวิธีทำตั้งแต่ปลูกลงในกระถางใช้ดินปลูกยังไงไปจนถึงการบังคับการออกดอก
ค่ะ
ต่อไปเป็นลำดับขั้นตอนในการ ปลูก
ปลูก
ลงในกระถาง
เราก็ต้องมีกระถางก่อนสิคะอาจารย์
มีกระถางสิ
เมื่อผสมดินเสร็จแล้วนะคะกุ๊กก็ได้เตรียมกระถางไว้พร้อมแล้วค่ะเราจะต้องทำยังไงกันต่อคะอาจารย์คะ
ต้องทำเศษอิฐที่มันแตกแล้วเอาปิดรู
อ๋อ เพราะว่ากระถางเนี่ยก็ต้องมีรูระบายอากาศระบายน้ำให้
ระบายน้ำครับเสร็จแล้วก็ตักดินที่เราผสมแล้ว
ตักเข้าไปเลย
ก็ตักเข้าไป เทใส่ก้นกระถางนะครับ
หนูต้องลดน้ำเอาไว้ด้วยไหม
ครับ เสร็จแล้ว เทคนิคอีกวิธีการหนึ่งนะครับเราก็คว่ำ กระถาง ลงแล้วดันที่ก้นกระถาง
ค่ะ
นะครับ
ความเสร็จปุ๊บก็เอาลงมาใน
คว่ำลง วางลงไปในกระถาง
นี้
นะครับ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ยังต้องเขย่าให้มันแน่นก่อน
โอ้โหทำไมต้องเขย่าให้มันแน่นอย่างนี้ด้วย
ให้ดินมันแน่นสิปกติดินเราใส่ลงไปเนี่ยมันจะมีช่องว่างอยู่ไง
ค่ะ
เวลามีช่องว่างเนี่ยรากมันก็จะเจริญเติบโตไม่ดีไง วาง
เรียบร้อยทำไมต้องมีอิฐบล็อกวางข้างล่างด้วยอะคะ
เพราะว่าอันต่อไปเนี่ยเราสามารถบังคับการออกดอกโดยการกักน้ำได้เพราะว่าถ้าคลุมพลาสติกไปแล้ว ข้างล่างมันรากมันยังออกจากรูได้ มันก็สามารถดูดน้ำจากดินได้ ถ้าเราจะประหยัดการให้น้ำก็คุมเศษหญ้าแห้งหรือว่าเศษฟางได้ ก็จาก2 วันให้น้ำครั้งก็จะเป็น4 วันหรือ5 วันครั้ง
ค่ะ จากต้นกล้าอายุ 7-8 เดือนที่เราย้ายลงกระถางนะคะต้องเลี้ยงต่ออีกประมาณ1 ปีค่ะถึงจะได้หน้าตามะนาวแบบนี้นะคะความสูงประมาณนี้เลยแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการของการ
บังคับให้มะนาวออกลูกติดผล
เราทำไมต้องบังคับให้มัน
เพราะว่าโดยปกติของมะนาวหรือว่าพืชตระกูลส้มเนี่ยเมื่อเขา
อดน้ำอดข้าว
อดน้ำได้ประมาณสัก10 วันเนี่ย
ค่ะ
ใบเขาเริ่มร่วงประมาณ 10-15% เนี่ยเขาก็จะแตงใบใหม่พร้อมกับออกดอกนับไปอีกประมาณสัก4 เดือน
ค่ะ
เขาก็จะ สามารถเก็บลูกได้
อ๋อแปลว่าถ้าเผื่อกุ๊กอยากกินมะนาวตอนหน้าแล้งเนี่ยกุ๊กก็ต้องนับถอยหลังไป
ครับ 4 เดือนประมาณสักพฤศจิกา
4 เดือน คือ
เริ่มกักน้ำ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการคลุมกันก่อนเลยนะคะ
จ้ะ อ้าวคลุมพลาสติกในช่วงฤดูฝน
แล้วก็ไม่ต้องไปลดน้ำมันเลย
อันนี้ ไม่ต้องรดน้ำเลยง่ายมาก
<laughs> หนีบเอาไว้
จ้ะ อ้าวไม่ต้องรดน้ำ
เรียบร้อย ค่ะหลังจากนั้น10 วันผ่านไปแกะพลาสติกออกก็จะหน้าตาห่อเหี่ยวประมาณนี้ใช่ไหมคะหุยเหมือนจะตายเลยค่ะเนี่ย
ครับ ครับ โอ้ยไม่ตายหรอก
เราต้องรีบให้น้ำเลยหรือเปล่า
ก็เอาพลาสติกออกเสร็จแล้วให้น้ำให้ปุ๋ยสูตร12 24 12 หลังจากนั้นชั่วโมงเดียว
อาจารย์คะ ฟื้น
ใบเขาจะฟื้นเลยเพราะว่ามะนาวเป็นต้นไม้ที่ฟื้นตัวได้เร็วมาก
เมื่อเรารดน้ำดูแลอย่างดีอีก2 อาทิตย์ต่อมาสภาพมันจะออกมาเป็นแบบนี้คือติดดอกก็คือพร้อมที่จะมีลูกต่อไป
ครับ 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 ครับและที่สำคัญที่สุดดอกเขาจะแน่นและซ้อนกัน
ค่ะ
การผสมเกสรเขาจะไวมาก วันเดียวเขาสามารถผสมเป็นลูกแล้วถ้าช่วงที่เป็นฤดูฝนเนี่ยเชื้อราจะเข้าทำลายเพราะฉะนั้นจะต้องพ่นสารน้ำส้มควันไม้ก็ได้
ค่ะ อ๋อก็คือใช้ที่ไล่แมลงได้
ครับ ครับที่ไล่แมลงได้
ซึ่งพอเก็บเกี่ยวผลผลิตไปขายปุ๊บคุณก็จะสามารถที่จะอดน้ำรอบใหม่เพื่อให้ผลในปีต่อๆไป
จ้ะ ใช่ ได้เลยได้เลยจ้ะ
อ๋อก็ทำกันปีละหนว่าอย่างนั้นเถอะค่ะอาจารย์
จ้า จ้า
แต่ถ้าเผื่อกุ๊กอยากจะปลูกหลังบ้านไว้ข้างครัวแบบนี้ก็สามารถปลูกได้เลย
ใช่มะนาวที่ปลูกในกระถางเนี่ยสามารถจะยกไปวางที่ไหนก็ได้ภายในบ้านมันจะใช้เป็นไม้ประดับได้นะครับ ดูดคาร์บอนไดออกไซด์คายออกซิเจนให้คนเราหายใจมี มะนาวไว้ทานตลอดปี
ค่ะ
และที่สำคัญคือสามารถจะทำรายได้ได้
ดีสุดๆเลยค่ะอาจารย์เพราะว่าต่อไปนี้กุ๊กจะได้ไม่ต้องทนซื้อมะนาวหน้าแล้งในราคาแพงแพงอีกต่อไปแล้วและนี่ก็คือนวัตกรรมนะคะที่สามารถติดตามกันได้ในบุษบาบานเช้าเพราะว่าเราจะแอบไปขอความรู้จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้
จ้ะ